ต่อว่าเฮ้ยแล้วปัจจัยที่ส่งผลให้ทำไมแรงเสียดทานมันไม่เท่ากันเดาได้ไหมใช่เลยนะคะคือค่าของแรงเสียดทานมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นผิว พื้นผิว
ไอ้
ขรุขระกับพื้นผิวที่มันลื่นๆอันไหนแรงเสียดทานมากกว่าขรุขระจะแรงเสียดทานมากกว่ารู้อยู่แล้วน้ำหนักมากกับน้ำหนักน้อยอันไหนแรงเสียดทานมากกว่า
พื้นผิวภูเขา มาแนะนำมาก
น้ำหนักมากก็แรงเสียดทานมากทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยอยู่ๆเราจะเชื่ออะไรไม่ได้วิทยาศาสตร์คือการทดลองนะเราดูง่ายๆว่าไอ้รถสองคันถ้า ดุลรถที่อยู่บนพื้นหิมะกับดุลรถที่อยู่บนพื้นธรรมดา อันไหนต้องใช้แรงเยอะกว่ากันพื้นหิมะมันเหมือนแบบมันยุบไงแล้วมันก็จะแบบดันยากนะคะ
เรามีวิธีการคือเอาหิมะไปกินซะเลย
แสดงว่าพื้ นหิมะเนี่ยแรงเสียดทานน่ะมันต้องเยอะกว่าในห้องทดลองเขาบอกว่าเขาจะใช้ เอาถุงทรายเหมือนเดิมเป๊ะเลย1ถุงเอาไปวางบนพื้นไม้กับวางบนพื้นพลาสติกแล้วมาดูซิว่า เอาก็ใช้3ถุงรอบนี้เขาจะใช้3ถุงนะคะอันนึงเนี่ยอยู่บนพื้นไม้อันนึงอยู่บนพื้นพลาสติกแล้วก็อ่านค่าแรงดึง ว่าแรงดึงที่กำลังทำให้ถุงทรายขยับเนี่ย มันได้ค่าเท่าไหร่ก็จะได้ค่าตามนี้นะคะครูก็ใส่ผลไว้แล้วอยู่ในหน้า8ดูสิคะว่าถ้าถุงทราย3ถุง ดึงถุงทราย3ถุงถุงทรายกำลังจะขยับมันเป็นค่าแรงเสียดทานสถิตหรือแรงเสียดทานจนเอ่ยการดึงละ
เอาสถิต
ถ้าดึงให้ถุงทรายเริ่มขยับมันเป็นค่าแรงเสียดทานสถิตนะคะถ้ามันเริ่มขยับมันต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตที่สูงที่สุดด้วยเราอ่านค่ามาปุ๊บได้ตามนี้เลยนะคะถ้าดึงอยู่บนพื้นไม้ที่วางอยู่บนพื้นโต๊ะได้ค่า 5.2 นิวตัน นะคะแต่พอเอาไปวางไว้บนพื้นกระดาษทรายได้เท่าไหร่คะ 8.1 นิวตันนะคะแต่ถ้าไปวางบนพื้นที่เราหุ้มพลาสติกเอาไว้ ค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดอยู่ที่ 4.6 นิวตัน อ่ะอันนี้เหมือนกันเลยถามว่าพื้นโต๊ะพื้นกระดาษทรายกับพื้นพลาสติกอันไหนขรุขระที่สุดพื้นกระดาษทรายขรุขระมากที่สุดดังนั้นค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็จะเยอะสุด พื้นอันไหนที่ลื่นที่สุดคะ พื้นหุ้มพลาสติก
โตบาบุ
จะลื่นดังนั้นค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดมันก็เหลือแค่ 4.6 นิวตันเองนะมันจะน้อยกว่า อ่ะเช่นกันเขาก็ทดลองอีกแบบหนึ่งก็คือลองให้มันเคลื่อนที่อยู่แล้วก็ดึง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 นะคะก็ปรากฏว่าได้ค่าเหมือนเดิมเลยว่าถ้าเป็นพื้นขรุขระกระดาษทรายเนี่ยค่าแรงเสียดทานจน ก็ยังเยอะที่สุดอยู่ นะคะมากกว่าค่าแรงเสียดทานจนที่เกิดจากถุงทรายอยู่บนพื้นพลาสติกดังนั้นพื้นผิวมีผลจริงๆนะคะมีกับอีกแบบหนึ่งน้ำหนักถุงทราย1ถุงกับถุงทราย3ถุง ก็ได้ค่าแรงเสียดทานที่ไม่เท่ากันนะลูกหนูดูที่หน้า9ครูให้ตารางไว้แล้ว ถ้าถุงทราย1ถุงสูงสุดนี่คือ 2.4 ขณะที่เคลื่อนที่เนี่ยแรงเสียดทานจลน์มีค่า2นะคะส่วนถ้าเป็นถุงทราย3ถุง อันนี้1ถุงเนาะ1ถุงเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าจะให้บันทึก3ถุงเขาก็บันทึกไว้ให้นะคะว่าได้ค่าดังตารางนะดังนั้นนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทานมันก็เลยมี2อัน นะคะ อันแรกก็คือพื้นผิวอันที่2ก็คือน้ำหนักหรือ
เห็นไหม
แรงกดทับ
จำได้
นะบางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักอย่างเดียวนะคำว่าน้ำหนักหรือแรงกดทับเนี่ยหมายความว่าแรงกดทับอะถ้าเรากดลงไปบนของแสดงว่าค่าแรงที่ลงพื้นจะมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำหนักของวัตถุ ถ้าครูออกแรงกดไปบนโต๊ะตอนเนี้ยมีแรงเนื่องจากน้ำหนักกดลงพื้นไหม มีเนาะแต่ถ้าครูกดลงไปอีก แรงที่โต๊ะกดพื้นจะเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นไอตัวแรงกดทับเรากำลังจะบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักครูจะใช้คำว่าขึ้นอยู่กับแรงกดทับที่กดลงไปบนพื้นผิว
คุณใช้คำผิดที่คุณใช้คำผิด
นะคะ นะคะขึ้นอยู่กับแรงกดทับนะคะที่กดลงบนพื้นผิว อาจจะเท่าหรือไม่เท่ากับน้ำหนักก็ได้อันนี้คือสรุปแล้วนะคะ สรุปก็คือแรงเสียดทานคืออะไร นะคะแรงเสียดทานเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่ มีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เกิดขึ้นที่ระหว่างผิวสัมผัส2ชนิด เราจะบอกนะคะว่าแรงเสียดทานคือแรงต้านนะคะ ซึ่งมีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัส เมื่อวัตถุเคลื่อนที่หรือกำลังเคลื่อนที่ ก็ได้นะคะจะเกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้นเราก็จะแบ่งชนิดออกเป็น2ประเภทคือแรงเสียดทานสถิต เกิดตอนไหนเกิดตามภาพนี้เลยค่ะ เนี่ยสี่ภาพนี้ ภาพที่หนึ่งผลักวัตถุ แต่วัตถุก็ยังไม่เคลื่อนที่ ครูให้หนูสังเกต ความยาวของลูกศร นะคะ ความยาวของลูกศรในภาพที่หนึ่ง กับความยาวของลูกศรในภาพที่สองเท่ากันไหม ดูแรง F นะคะ ดูแรง F ที่ใส่เข้าไป แรง F คือแรงที่เราออก เราออกแรงในภาพที่หนึ่งก็จะมีดูความยาวของลูกศรเป็นหลักนะดูนะขนาดลูกศรอันเนี้ยกับขนาดลูกศรอันเนี้ย แสดงว่าเขาออกแรงเท่ากันไหม ไม่เท่าโอเค วัตถุเป็นไงคะ หยุดนิ่งไหม
อยู่นี้
หยุดนิ่ง แสดงว่า
อยู่นี้
อันนี้เกิดแรงเสียดทานค่าที่หนึ่ง อันนี้ก็เกิดแรงเสียดทานค่าที่สอง สองค่านี้ทำให้วัตถุ เคลื่อนที่ ยังไม่เคลื่อนที่ ดังนั้น
อีกนิดนึงเคลื่อนอีกนิดนึงก็เคลื่อนอีกนิดนึงก็เคลื่อน
เขาก็เลยใส่แรงเพิ่มไปอีก เป็นรูปที่สามนี่เลย เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเพิ่มแรงไปแล้วกัน สังเกตนะ ลูกศรเป็นไงคะ ใหญ่กว่าไหม ถ้าใหญ่กว่า ตรงนี้คือแรงที่มากที่สุด แล้วปรากฏว่าเป็นไงคะ วัตถุมัน
ดี
กำลังจะ มันยังไม่เคลื่อนลูก
กำลังมาแหละกำลังมาแหละก็มาแหละเหมือนกันแหละ
ดังนั้นตรงนี้แหละที่เราบอกว่ามันคือค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด FS max แรงเสียดทานสถิตสูงสุดด้วย ส่วนอันนี้แรงเสียดทานจนนะคะ วัตถุเคลื่อนที่แล้ว สังเกตดูลูก ค่าแรงเสียดทานจนกับค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดใครมากกว่ากัน ดูลูกศร
สถิตสูงสุด
นะคะ ฝั่งนี้มากกว่า อันนี้คือแรงเสียดทานจน ดังนั้นภาพนี้สรุปได้สองอย่างก็คือแรงเสียดทานสถิตมีได้หลายค่า ค่าที่มากที่สุด มันจะมีค่าค่าหนึ่งที่มากที่สุดนะคะ ซึ่งค่าที่มากที่สุดอันนี้มันจะมากกว่าแรงเสียดทานจนเสมอ ถามว่าแรงเสียดทานจนเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ ตอนไหน
เขาเลยเคลื่อนที่แล้ว
วัตถุเคลื่อนที่แล้ว โอเค